สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
วันหยุดสุดสัปดาห์ พักผ่อน สบายอุรา พาลูกหลาน ไปชมความน่ารักของน้องไทเกอร์ ได้ทุกวันนะคะ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญทุกท่านไปพบความน่ารักของสัตว์โลกผู้น่ารัก น้องไทเกอร์แพนด้าแดงของเรา รอทุกท่านอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ เชียงใหม่ซูสวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอก